ถ้าเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย อธิบายตามโหราศาสตร์เนี่ยยังไงเสียก็ต้องเริ่มต้นที่ราศีเมษกับราศีตุลเพราะว่าราศีเมษเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของตัวเรานะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของ จุดเริ่มต้นของตัวเองหรือเป็นเสมือนลัคนาเราแล้วก็มันยังมี เนื้อหานะครับที่ เป็นคำใบ้ที่บ่งบอกถึงหลักการของการมีความรักความสัมพันธ์การมีผู้อื่น ถ้าเกิดว่าตัวเดียวโดดๆตัวเราคนเดียวโดดๆเนี่ยมันก็เหมือนแบบตัวเราแบบอยู่ที่ลัคนายังไม่มีคนอื่นนะครับก็คือให้เป็นเมษราศีเมษเป็นราศี ตัวเองนะครับเปรียบเสมือนเด็กที่ ต้องการ เรียนรู้เติบโตรู้จักตัวเองรู้จักโลกกว้างอะไรแบบนี้นะครับจึงมีพลังมีแรงปรารถนาเป็นของตัวเองนะครับก็คือให้ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่เป็นตัวแทนของธาตุไฟเป็นของ แรงปรารถนาของการซุกซนที่จะมีตัวมีตนแบบนี้เป็นต้นนะครับรู้จัก ร่างกายตัวเองรู้จัก ความชอบของตัวเองเนี่ยมันจะนำไปสู่ พอเรารู้จักตัวเองแล้วเนี่ยเมื่อเราไปมีความสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยมันจึงเป็นราศีตุลเนี่ยซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามหรือเป็นหลัก ที่เรียกว่า polarity อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือทวิอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ที่เป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นขาวเป็นดำนะเป็นคล้ายๆหยินหยางนะครับ เมษกับตุลเนี่ยก็เป็นขั้วตรงข้ามกันเป็นแกนเดียวกันที่เกี่ยวกับเรื่องตัวเองแล้วก็ความสัมพันธ์ทีนี้ตุลเนี่ยมันเป็นราศีที่เป็นลักษณะของตาช่างก็แปลว่าเราครึ่งหนึ่งเขาครึ่งหนึ่ง ใช่ไหมครับคือเราควบคุมตัวเองได้แต่เราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ราศีตุลเนี่ยจึงมีดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวความรัก นะครับเป็นดาวความรักความสัมพันธ์เนี่ยจึง เจ้ารักของเมษก็คืออังคารเนี่ยแล้วเจ้ารักของตุลเนี่ยก็คือดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นความรักคืออังคารกับศุกร์มันเป็นดาวคู่มิตรกันอยู่แล้วก็เป็นคู่กันต้องมีความรักนะครับ ก็จะให้เป็นเมษผู้ชายศุกร์เป็นตุลเป็นผู้หญิงก็ได้นะครับเพื่อให้มันแบบสอดคล้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปกตินะครับเราปกติเนี่ย เราก็จะมองคนอื่น เหมือนที่เรารู้สึกกับตัวเองเรามันจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดเรามีปมมีปัญหาจากวัยเด็กเนี่ยนะครับและจากการเลี้ยงดูพ่อแม่อะไรแบบนี้นะครับเราจะรู้สึก ไม่มากไปก็น้อยเกินไปเช่นรู้สึกมั่นใจตัวเองมากเกินไปมันก็จะทำให้เวลาไป มีความสัมพันธ์ก็จะรู้สึกว่าคนอื่นก็จะรู้สึกว่าเรายึดตัวเองเป็น self-center เอาแต่ใจตัวเองอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาตามมาแต่ถ้าเกิดเราน้อยเกินไปเนี่ยนะครับเราก็จะแบบรู้สึกว่า คนอื่น เวลาเรามีความสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ยเราจะรู้สึกมันเป็นปัญหาสำหรับเราก็คือ กลัวคนอื่นไม่ยอมรับเพราะเราไม่มั่นใจในตัวเองแต่เรากลับไปเพ่งโทษไปที่คนอื่น เรา มีบาดแผลต่อการมองตัวเองรู้สึกตัวเองไม่ดีไม่เก่งพอแย่พอไม่มีใครรักเนื่องจากว่าตอนวัยเด็กไม่มี ถูกละเลยในการแสดงความรู้สึกในเรื่องของความรักคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าไม่คนที่จะเข้ามาเนี่ยน่าจะแบบ ถ้ารู้จักตัวตนเราเขาคงไม่ชอบเราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาที่เกิดจากเราเองนะแต่ว่า ปัญหาที่พี่ที่เคย ได้ยินและคนเป็นกันเนี่ยก็มักจะเป็นแบบว่าเราจะโทษคนอื่นก่อนไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นี่ก็เกินไปแต่คือเปลี่ยนที่ทุกคนยกเว้นกลับมามองตัวเองว่าเราเป็นปมไหมตรงนี้ต้องระมัดระวังซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนโยงกลับเข้ามาเป็นดวงส่วนตัวเนี่ยคือดวงเราเองเนี่ยนะครับ ให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะครับว่าเรามีดาวที่มาอยู่ที่กลุ่มลัคนาไหมอย่างแรกนะครับถ้ามันจะเป็นปัญหามากๆก็คือให้สังเกตดูถ้าเป็นดาวอย่างเช่นดาวเสาร์ดาวพลูโตดาวเนปจูน ซึ่งถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยก็จะคุ้นเคยกับดาวเสาร์กับดาว มฤตยูนะครับถ้าก็เป็นเนปจูนพลูโตเนี่ยจะเป็นโหราศาสตร์สากลแต่ถ้าจะให้ดีต้องใช้โหราศาสตร์สากลเนี่ยซึ่งผมใช้ควบคู่ ในการดูดวงเนี่ยสากลเนี่ยมันเป็นโหราศาสตร์ที่เจาะลึกในเรื่องของในเชิงจิตวิทยาได้มากขึ้นมันจะมีดาวเพิ่มขึ้นที่เอามาใช้ไม่ว่าจะเป็นพลูโตเนปจูนเนี่ยมันบอกถึงสะท้อนไปถึงปมซึ่ง เดี๋ยวตอนถัดๆไปเนี่ยนะเดี๋ยวจะพยายาม รวบรวมเอาเนื้อหาของจิตวิทยานะครับปมต่างๆเนี่ยพยายามจะมาสะท้อนผ่านการอธิบายผ่านโหราศาสตร์นะเพื่อจะให้เข้าใจง่ายซึ่งมันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญที่ เป็นชาวตะวันตกเนี่ยเขาใช้โหราศาสตร์ตรงนี้เนี่ยนะครับในการวิเคราะห์และแก้ปมแล้วก็ใช้ หลักการก็คือการสะกดจิตบำบัดถอยจิตเนี่ยนะครับเข้าภาวนาเนี่ยเข้าไปแก้ปมที่ค้างคาจากความเจ็บปวดแล้วก็ใช้โหราศาสตร์ กรรมเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับควบคู่ในการวิเคราะห์ด้วยนะครับ มาต่อถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่อง เข้าแบบปมตัวเองเนี่ยมันจะมีดาวเสาร์ดาวอะไรพวกนี้ที่เป็นดาวบาปนะครับในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวที่ เรียกว่าเป็นดาวอดีตชาติก็ได้ตำราหนึ่งนะถ้ามันอยู่ลัคนาหรืออยู่ปัตตานีเนี่ยอันนี้ที่ต้องเป็นจุดหนึ่งที่ต้องสังเกตนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบดาวเสาร์อยู่ปัตตานีเสาเล็งลักดวงแตกอะไรเงี้ยพระราหูเล็งลักดวงแตกดวงอะไรสักอย่างหนึ่งในพินทุบาทนะครับ ก็วิธีแก้เนี่ยไม่ใช่ ด้วยการพูดว่าชาตินี้คงหาสามีหรือภรรยาดีๆไม่ได้เพราะว่าเรามีดาวอยู่ในดาวบาปในเรือนปัตตนิผมคิดว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ในหลักการโหราศาสตร์ที่แท้จริงทางจิตวิทยาเขาก็จะบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นมันหมายถึงคุณมีประเด็นที่คุณจะต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้แบบมากๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะไปแก้ที่คนอื่นไม่ได้คุณจะเปลี่ยนแฟนไป20คนเพื่อจะเจอคนที่มันใช่เนี่ยมันไม่ได้คุณจะเลือกได้ตรงที่คุณ เป็นนะคุณเป็นอะไร แต่คุณอยากได้เจ้าชายขี่ม้าขาวเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยคุณอยากได้คุณจะไม่ได้แต่คุณจะได้เท่าที่คุณเป็นเป็นใครก็คือเป็นคนที่เรารู้สึกว่าตอนเด็กๆพ่อแม่ไม่รักตอนเด็กๆถูกปฏิเสธ ตอนเด็กๆเนี่ยมีแต่ความชอกช้ำระกำทรวงถูกบูลลี่คุณจะได้คนแบบนั้นนะที่เข้ามาที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะต้องเข้าไป ตรวจสอบดูจากพื้นดวงก็ได้นะครับแล้วก็ดูว่า มีดาวปัตตนิอยู่ในเรือนปัตตนิอยู่ในเรือนเจ้าลัคนาอะไรเงี้ยแล้วดูอย่างนึงมาก็คือนักโหราศาสตร์เขาจะมองว่ามันไปทำมุมกับดาวอดีตชาติไหมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการไกด์ได้อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างที่2ที่เราจะต้องดูด้วยต้องดูเรื่อง self value ซึ่งเป็นเรือน การเงินนะซึ่งคนคิดว่ามันเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวกระดุมพระเนี่ยแต่ความจริงก็คือมันเป็นเรื่อง self value ของคุณด้วยถ้าคุณ self value ไม่ดีคือฉันไม่มีคุณค่าเลยอ่ะฉันก็จะเรียกร้องเงินแบบน้อยๆฉันก็จะเรียกร้องความรักแบบน้อยๆคุณจะไปมัวแต่น้อยใจแบบว่าคุณเสียสละให้กับคนนี้เนี่ยแต่จริงๆแล้วคุณลดคุณค่าตัวเองคุณรู้ว่าคนคนนี้มันไม่เหมาะแต่คุณแบบคุณกลัวที่คุณจะอยู่คนเดียวคุณกลัวที่จะไปมีความสัมพันธ์หรือคุณกลัวอะไรโน่นๆต่างๆนานาเนี่ยนะครับคุณก็จะอ้างว่าคุณทำเพื่อคนอื่นแล้วก็ขาดทุนแล้วคุณก็ผิดหวังอะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้แก้ที่คนอื่นมันจะต้องมาแก้ที่ตัวเราเองว่าเรามีปมไหมภาพลักษณ์ยังไงและโดยส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่ที่หมอจิตวิทยาบอกเลยมันมาจากปมจากการเลี้ยงดู นะครับ โอเค เดี๋ยวจะยาวไปกว่านี้เอาคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับของ ในการพูดถึงเรื่องการมีคู่และมีความสัมพันธ์มันเจาะลึกไปกว่านั้นคุณจะต้องรู้จักตัวเองก่อนที่คุณจะกระโดดเข้าไปมีความสัมพันธ์ในผู้อื่นแล้วก็สิ่งที่คุณเจอมันเป็น เรื่องที่แม้ว่าจะบังเอิญแต่มันไม่มีเรื่องบังเอิญสิ่งที่คุณเจอสิ่งคุณเจอผู้คนสิ่งที่คุณเข้ามาแล้วบอกว่ามันไม่ดีมันผิดหวัง มันเริ่มจากตัวเราข้างในนะครับในทางจิตวิทยาโหราศาสตร์เขาจะบอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่อ้างโทษคนอื่นแล้วก็โทษชะตาชีวิตแล้วก็โทษตัวเองคงไม่มีอะไรหรอกเพราะฉันมันโนนะกลับมาแก้ไขตัวเองกลับมามองที่ตัวเองนะครับแล้วก็ ถ้าให้ดีนะผมแนะนำว่าลองไปฟังหมอจิตวิทยาใน YouTube อะไรเงี้ยที่เขาพูดเรื่องปมต่างๆเนี่ยมันจะสะท้อนตัวเราเองได้แล้วบางครั้งเราก็คิดเองได้โดยที่เราปลดล็อกด้วยตัวเองนะครับ แนะนำว่าควรจะต้องรู้หลายๆศาสตร์ดูดวงแล้วฟังจิตวิทยาด้วยเพื่อที่คุณจะได้กลับเข้ามาจัดการภายในของตัวเองเพราะ ภายในของคุณเท่านั้นที่รังสรรค์ชะตาชีวิตให้คุณมาอยู่ในจุดนี้ อย่าโทษคนอื่นนะครับแนะนำนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบเนื้อหาตรงไหนพิมพ์มาบอกด้วยในคอมเมนต์แล้วคุณอยากฟังเนื้อหาอะไรพิมพ์บอกหน่อยเพื่อที่ผมจะได้มีไอเดียใหม่ๆแล้วก็พิมพ์มาบอกด้วยพิมพ์ในแชทนะครับไม่ต้องบอกวันเกิดนะครับลัคนาอะไรราศีอะไรไปหามาและพิมพ์บอกด้วยครับผมจะได้เอาข้อมูลคุณมาทำเนื้อหาในตอนถัดไปและอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ครั้งหน้าเนื้อหาอาจจะเป็นเนื้อหาแบบที่คุณต้องการนะครับแล้วก็เรามีบริการใหม่นะครับคือถอดรหัส DNA เป็นดิจิตอลนะครับส่งให้หลังจากที่เราตรวจสอบดวงแล้วนะครับคุณเอาไปดูได้ตลอดเวลานะครับวันนี้ไปก่อนโหรถอดรหัส 1,000,000%ครับ